สำหรับคลิปในวันนี้ ก็มีผู้ ขอความคิดเห็น บอกว่าอาจารย์ครับ ผมจะบวชในไม่กี่วันนี้ กราบถามพระอาจารย์หน่อยครับในระหว่างที่เป็นพระสิบห้าวันนี้ ผมควรปฏิบัติในลักษณะไหนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุด ในระหว่างในระหว่างที่บวชเนี่ยบวชมันก็ดีนะเพศบวชเนี่ยมันเป็นเหมาะสำหรับการเจริญสมณธรรม มันต้องดูสถานที่สัปปายะอาหารสัปปายะสหธรรมิกสัปปายะครูบาอาจารย์สัปปายะ ในสัปปายะในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าสถานที่ครูบาอาจารย์ธรรมะสหธรรมิก อาหารอะไรต่อมีอะไรต่างๆ อันนี้เป็นตัวเลือก อันนี้เราต้องดูก่อนว่าเราเราบวชมาเพื่ออะไร บวชครองประเพณีตามหน้าที่ มีเวลาเท่านี้ แล้วเราดูชีวิตของเราก่อนว่าชีวิตในชีวิตเนี้ย จะบวชไม่บวชเนี่ย เรามีศรัทธาในศาสนาเนี่ยเราว่าศรัทธาในการที่เรียกว่า มันมีหลายระบบ ศรัทธาในแง่ทำทานรักษาทานศีลสวรรค์ โทษของกามอานิสงส์แห่งการออกบวชอันนี้มาถึงอานิสงส์แห่งการออกบวชพอมาบวชมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปวงเรื่องนั้นพะวงเรื่องศีลสมาธิปัญญาแล้ว ขึ้นมาอีกระดับนึง แล้วมาอยู่ในเพศเพศเพศพระนี่มันก็จะต้องเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่าบิณฑบาตขอเขากินนะ หรือถ้ามีบุญอยู่ในตัวก็เรียกว่าโปรดสัตว์ ไม่จำเป็นที่ต้องสั่งสมพวกวัตถุสิ่งของอะไรภายนอก ถ้าเราสะสมมากมากอะสะสมสิ่งของอย่างข้าพเจ้าเนี่ยออกบวชมาเนี่ยทิ้งหมด หน้าที่การงานอะไรแต่มีอะไรเลือกพวกที่ดงที่ดินที่โยมเขาจะแบ่งมรดกให้ไม่เอาบอกให้คนอื่นไป ออกบวชมาด้วยศรัทธา และความปรารถนาก็คือหวังพ้นทุกข์ปณิพาน แล้วเราหวังปรารถนาพ้นทุกข์ปณิพานเรา เราต้องทำตัวให้เบาบวชเนี่ยต้องเบาอย่างพระพุทธเจ้าออกบวชทิ้งความเป็นกษัตริย์ทิ้งอะไรต่อมีอะไรทั้งหมด จนกระทั่งมาศึกษาธรรมอย่างแท้จริงก็เรียกว่า ถ้าอยู่ในกฎก็คือสำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจก็คือ พยายามไม่ให้เรื่องภายนอกเข้ามาอีกตัดทิ้งไปก่อน บริโภคอาหารพอควรกับวันแล้วก็ครั้งละสองครั้งอะไรเนี่ยก่อนเที่ยง ทำความเพียรไม่เห็นกันเหน็ดกันเหนื่อย ความจริงอานิสงส์สูงสุดในศาสนาพุทธศาสนาที่พระเจ้าได้บรรลุมาแล้วเนี่ยก็คือว่าสอนทางอริยมรรค ทางของความเป็นพระอริยะ เพื่อให้พ้นทุกข์เพื่อไม่ต้องกลับมาเกิดอีก พอเกิดมาจะเกิดมาดีดีกว่าเดิม สมมติว่าชาติหน้าเราจะเกิดดีกว่าเดิมดีกว่าชาตินี้ แต่มันตกอยู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไงก็ตกอยู่ในกฎของพระไตรลักษณ์ แต่ถ้าเราไม่วางไม่เรายังไม่เห็นทุกข์กันแล้วไปนะเราก็หมั่นทำความดี บวชมาแล้วก็พยายาม อยู่ในศีลในธรรมคราวนี้ง่ายๆที่สุดมันมีเวลาสิบห้าวันไปหาสำนักที่เขามี นะเป็นสำนักปฏิบัติไม่ใช่สำนักปริยัตินะสำนักปริยัติเนี่ยก็ยังได้อานิสงส์ที่น้อยลงมาหน่อยนึง ถ้าอาศัยวันเวลานานๆแล้วได้ศึกษาปริยัติควบคู่กับการปฏิบัติไปด้วย อย่างเช่นศึกษาพระวินัยอะไรแต่มีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เหมาะกับสมณะถ้าไม่เวลามันมีน้อยเนี่ย เอาสำนักครูบาอาจารย์ที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยที่รักษาศีลงดงาม เราแค่ทำตามเขาแค่นั้นน่ะสิบห้าวันเนี่ยเราไม่ออกนอกลู่นอกทาง เราก็อยู่ในข่ายของศีลได้ง่ายๆนั่นยังไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องไปเถียงว่าข้อนั้นผิดข้อนี้ถูก อยู่ในสำนักนั้นเลยแล้วครูบาอาจารย์สอนมาสอนมาธรรมะที่การภาวนาสมถะหรือวิปัสสนาแก่ทั้งสมถะหรือแก่วิปัสสนาหรือแก่ทั้ง แล้วหรือไปทั้งสองอย่างทั้งสมถะวิปัสสนาเนี่ยเราเลือกเราชอบยังไงเราก็ ทำตามที่ครูบาอาจารย์และก็เพื่อนสาธมิกปฏิบัติเนี่ยมัน มันก็ช่วยแก้ไขอารมณ์กันได้ช่วยส่งเสริมอารมณ์กันได้ดี นะถ้าเรา นะถ้าเราอยากเจริญสมถะมันในสำนักวิปัสสนาหรือเจริญวิปัสสนาในสำนักสมถะเดี๋ยวก็ตีกันตายหมดถ้าเรายึดในความเห็นของตัวเองนะ แล้วก็เลือกสถานที่เลือกธรรมะ เลือกครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนที่จะแก้ไขอารมณ์ของเราได้ดีเวลาเราติดปัญหาอะไร ธรรมะสหธรรมิกเขาปฏิบัติเห็นเขาปฏิบัติแล้วเราก็อยากชวนปฏิบัติ เห็นคนโน้นได้ธรรมะคนนี้ได้ธรรมะเราก็อยากได้แล้วเราก็ปฏิบัติไป ปฏิบัติจนกว่าความอยากมันจะหมดไป มันก็ถึงธรรมะเองได้ธรรมะเองก็เห็น ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนก็คือเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์ก็คืออริยสัจทั้งสี่ความจริงของพระอริยะมีสี่ประการคือนี่คือทุกข์นี่คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นี่คือความดับคือข้อปฏิบัติทำให้ดับ ก็มีอยู่แค่นั้นเอง หาสำนักหาวัด ที่เขามีระเบียบวินัยพอสมควร เอากลางๆ หรือเราจะชอบแบบเคร่งก็ ไปอยู่กับพระที่ท่านเคร่งพระวินัยอยู่เป็นหมู่นะแล้วเราเพียงแต่ทำ ทำตามตามเขาแต่เวลามันน้อยสิบห้าวันเนี่ยถ้าจะให้เน้นเน้นสมาธิวิปัสสนาดีกว่า เน้นรักษาจิตดวงเดียวให้ได้ พระพุทธเจ้าว่าผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตมันก็ได้ตัวปัญญาไปด้วย แต่ถ้าจะให้ถึงวิปัสสนาตามแนวปัญญาทางพุทธศาสนาแท้ต้องเห็นรูปนามเกิดดับ แต่กว่าจะเห็นรูปนามเกิดดับแล้วเนี่ยมันมันบางทีเราไปเล่นที่ยอดเออแล้วก็ลงมาที่ต้นมากิ่งมาก้านมาต้นมาโคน แต่เริ่มที่โคนก็เริ่มจากศีลเนี่ยเริ่มแล้วก็ปีนขึ้นไปเป็นเป็นสมาธิแล้วก็ไปถึงยอดอะไรก็เป็นตัวปัญญา <laughs> อะไรเงี้ย ขึ้นอยู่แล้วเราจะเลิกศึกษาไปพร้อมๆกันเลยถ้าอยู่ในสำนักใหญ่สำนักรวมแล้วเนี่ย มันชวนกันปฏิบัติได้เวลาขี้เกียจขี้ค้านมันก็มีกำลังพงกำลังใจ อาหารก็ที่มันเหมาะกับสภาพก็คืออาหาร แล้วก็อยู่ในลักษณะที่เขาฉันยังไงทานยังไงเราก็เอาอย่างนั้น ให้มันเหมาะกับธาตุขันธ์ของเราบางคนก็แก่ทางเนื้อสัตว์บางคนก็แก่ทางมังสวิรัติอะไรก็แล้วแต่ ดูธาตุขันธ์ของเราดูความเหมาะสมแต่ว่าการทานอาหารมังสวิรัติในตัวเบาดี แต่ว่าเราก็อย่าเอาตบะที่ได้เนี่ยไปโจมตีคนอื่นเขาเราจะทำความดีก็ทำก็มันก็เกิดขึ้นตัวตัวเองอ่ะ ไม่ต้องไปโจมตีคนอื่นเขา เพราะข้าพเจ้าเคยมาแล้วพอเริ่มฉันอาหารมังสวิรัติใหม่ๆก็ไปแนะนำให้พระรุ่นพี่ที่ปฏิบัติ ตามแนะนำธรรมะตามข้าพเจ้าเนี่ยท่านเป็นกะเหรี่ยง ปรากฏว่าท่านฉันไปได้สองสามวันเหมือนไม่โกนบาดคอ ธาตุขันธ์แต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน แต่ส่วนข้าพเจ้าฉันแล้วรู้สึกว่าเออการเข้าสมาธิได้ดีตัวเบา นะ นั่งได้ทนหรือเดินจงกรมได้ทนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้ไอ้นั่นเราก็ไม่ต้องเป็นพระกังวลก็เราเน้นเข้าไปแค่ว่านอกจากศีลแล้วนอกจาก สถานที่เหมาะสมทำให้เกิดเหมาะกับการเจริญสมาธิ หรือเจริญวิปัสสนา ดูบรรยากาศแล้วมันชวนให้เราเกิดความอยากปฏิบัติขึ้นมา ตอนนี้เราก็ลงมือปฏิบัติเลยถ้าเราหวัง จะหวังพ้นทุกข์หรือไม่หวังพ้นทุกข์ก็ช่างเราปฏิบัติธรรมเพื่อให้อานิสงส์สูงสุดแต่สูงสุดในพุทธศาสนาคือพ้นทุกข์เข้าสู่นิพสู่นิพพานไม่ต้องกลับมาเกิดอีก แต่คราวนี้เราจะปรารถนาขนาดไหนก็อยู่ที่ตัวเราเองแหละเราก็ปฏิบัติของเราไป ทำมันนั้นทำให้มากๆตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนทำให้มากๆก็อานิสงส์ไงเห็นไหมอย่างอานิสงส์แห่งทำทานร้อยครั้งไม่เท่ารักษาศีลหนึ่งครั้งรักษาสาสาศีลร้อยไม่เท่าสมาธิหนึ่งสมาธิร้อยไม่เท่า วิปัสสนาหนึ่งวิปัสสนาร้อยไม่เท่ากับเป็นพระโสดาบันหนึ่งพระโสดาบัน นะเป็นนานๆแล้วไม่เท่ากับสกิทาคาเป็นอนาคาเป็นอรหันต์ตามลำดับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็หมั่นก็หมั่นเจริญจะเจริญเขาเรียกถ้าเป็นแนวพ้นทุกข์ปลายปลายนิพพานก็เจริญสติปัฏฐานสี่โดยเฉพาะแนะนำข้าพเจ้าแนะนำดู มีสัมปชัญญะมีสติในฐานกายเวทนาจิตธรรมทำลายความยินดีไล่พินาศไป ส่วนสมาธิเราอาจจะมีพื้นฐานปฏิบัติมาอย่างไงก็ช่างความจริงแล้วสมาธิเนี่ยโอ้ยมันมีหลายแบบ สมาธินอกตัวสมาธิในตัวแล้วก็ การกำหนดแบบแผ่ขยายก็หรือกำหนดเป็นจุดอะไรเนี่ยมันเป็นสมาธิหมด เอาเอาเลยว่าส่วนตัวเองเคยปฏิบัติมาอย่างไงเคยดำเนินชีวิตยังไงเป็นสมาธิยังไงก็อย่าทำความชั่วทั้งปวงทำดีให้ถึงพร้อมแล้วก็ทำใจให้แจ่มใสด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ นะ แค่นั้นเองเป็นชั่วชีวิตในสิบห้าวันในไทยมากๆให้ชัดเจนต่อเนื่องเจริญสติสัมมาดูความรู้สึกลงกระทบปลายจมูกก็ดูให้ต่อเนื่องดูใจเต้นได้ก็ดูให้ต่อเนื่องในความรู้สึกให้ชัดเจนเนี่ยมันจะได้ก้าวมันจะได้ไป ได้ละเอียดอานิสงส์แห่งสมาธิวิปัสสนาเนี่ยมันสูงกว่าทานศีล และภาวนาธรรมดาสูงมาก